วิธี Factory Reset คืนค่าโรงงานติดตั้งแก้ปัญหาการใช้งานของแอปค้างสำหรับของตัว Smart TV Android ครับสวัสดีครับก่อนอื่นก็กลับมาพบกันเช่นเคยครับกับสอนใช้ง่ายจริงนะครับอันดับแรกนะครับให้ลูกค้าเข้ามาที่เป็นของตัวหน้า Smart TV นะครับสำหรับของตัว Smart TV Philips นะครับ เข้ามาก็ให้สังเกตดูก่อนนะครับว่าหน้า Smart ของเราเนี่ยครับมีการใช้งานของแอปอะไรมั่งนะครับมีแอปต่างๆเพราะว่าในการรีเซ็ตเนี่ยแอปที่นอกเหนือจากที่เราติดตั้งเข้ามาแอปตัวนี้ก็จะหายไปนะครับ อันดับแรกนะครับให้ลูกค้าดูเวลาแล้วก็กดเข้าไปนะครับในการตั้งค่าฟันเฟืองสัญลักษณ์ของรูปฟันเฟืองนะครับหรือกดที่ตัวรีโมทก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาในตำแหน่งของการตั้งค่าทีวีนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เลื่อนลงมาในการ ติดตั้งทีวีใหม่นะครับ กดเข้าไปครับผม หลังจากกดเข้ามาก็จะมีข้อความขึ้นมานะครับคุณแน่ใจว่าต้องการรีเซ็ต ในการตั้งค่าเป็นช่องของสัญญาณหรือแอปต่างๆหรือไม่หรือว่ารีเซ็ตเครื่องเราก็ทำการกดตกลงไปนะครับ แล้วก็เครื่องก็จะรีบูตนะครับในการของรีเซ็ตของตัวระบบ Android นะครับ พอรีเซ็ตเสร็จก็จะเป็นของตัวเครื่อง Standby นะครับแล้วก็ ใช้รีโมทกดที่ตัว Power On ขึ้นมาก็จะเป็นโลโก้ของตัว Philips ขึ้นมานะครับ อันดับแรกก็ให้เราเลือกไปที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็ กด next ไปนะครับ2ก็คือเลือกเป็นของตัวเมนูภาษาไทยก็เลือกเป็นของตัวประเทศไทยแล้วก็กดต่อไปครับผม นะครับในการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้เรายังไม่มีการเชื่อมต่อนะครับ ต้องทำกระบวนการให้เสร็จสิ้นไปก่อนนะครับเสร็จสมบูรณ์แล้วค่อยมาเชื่อมต่อทีหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื่อมต่อแบบสายแลนหรือว่าเป็นแบบของตัว Wi-Fi นะครับ เราก็กดถัดไปครับ ตัวกล่องสัญญาณเราก็ยังไม่ได้ตั้งค่าช่องต่างๆนะครับให้กดเป็นเสร็จสิ้นสมบูรณ์ไปก่อนนะครับ หลังนั้นก็กดสมบูรณ์ไปนะครับ พอกดเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับหน้าจออันดับแรกก็จะขึ้นมาเป็นของในตัวของโหมดตัวทีวีนะครับ แต่นี้ก็ให้เราเข้ามาที่เป็นของตัว หน้า Smart TV นะครับแล้วก็กดเข้าไปการตั้งค่า1ครั้งครับเลื่อนลงมาในการเชื่อมต่อครับ การเชื่อมต่อก็จะมีในการเลือกแบบการเชื่อมต่อก็จะมีทางเลือกเชื่อมต่อแบบ ใช้สายหรือว่าไร้สายนะครับ แต่นี่เดี๋ยวผมขอใช้เป็นแบบไร้สายแล้วกันนะครับ ก็เลื่อนเข้าไปนะครับให้สังเกตดูนะครับในการรีเซ็ตบางครั้งตัว Wi-Fi อาจจะปิดอยู่นะครับหรือถ้าเปิดก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับแต่ถ้าปิดอยู่ก็ให้ติ๊กกดโอเคเป็นเปิดไปนะครับ ดังนั้นก็ให้มาหาชื่อตัว Wi-Fi ที่เราใช้งานนะครับ อันนี้ผมก็จะเข้าไปในตัว Wi-Fi นะครับ เข้ามาหน้านี้ก็ให้ใช้รีโมทเลื่อนขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นตัวเลข0เลข0ถึง9นะครับ ก็กดที่ปุ่มรีโมทสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่มีของตัว password นะครับ ที่มีตัวภาษาเข้าไปเพิ่มก็ให้กดโอเค1ครั้งนะครับ แป้นพิมพ์ถึงจะขึ้นมานะครับ อันนี้ผมใช้เป็น ตัวเลขนะครับ ก็กดที่ปุ่มรีโมทได้เลยนะครับ แล้วนั้นก็ทำการกดบันทึก รอสักครู่หนึ่งนะครับในการที่กดบันทึกนะครับ ให้สังเกตดูเป็น pop-up ฝั่ง ขวามือข้างล่างครับ จะมีการบอกว่าการเชื่อมต่อของ Wi-Fi นะครับ ถ้ามีการเชื่อมต่อแล้วหลังจากนั้นก็ให้ทำการกด back กลับไปนะครับที่ของตัวหน้า smart นะครับ อันดับแรกให้สังเกตดูสัญลักษณ์ของตัว Wi-Fi แล้วก็วันเวลานะครับ จะต้องเป็นปกตินะครับ เดือน ทีนี้เราก็ ตรวจเช็คดูว่าเวลาปกตินะครับ สัญญาณ Wi-Fi เชื่อมต่อปกตินะครับ ทีนี้เราก็จะไปทำการติดตั้งช่องของตัวทีวีนะครับ โดยการกดเข้าไปที่ ปุ่มซอสที่รีโมทนะครับ แล้วก็เลือกเป็น DTV แล้วกดโอเค1ครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็จะโผล่ขึ้นมาเป็นของหน้าตัวทีวีกด Setup นะครับ หรือรูปฟันเฟืองที่ตัวรีโมทนะครับ เพื่อทำการค้นหาช่องครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตำแหน่งช่องสัญญาณนะครับ แล้วนั้นก็กดเข้าไปในการตั้งค่าช่องสัญญาณครับณปัจจุบันนะครับให้ทางลูกค้าเลือกเป็นที่เป็นของตัว DTV อย่างเดียวครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ประเทศไทยนะครับ เครื่องก็จะทำการค้นหานะครับ หรือว่าเป็นสแกนช่องที่ส่งอยู่ณปัจจุบันนะครับณปัจจุบันนี้ช่องก็จะมีเพิ่มขึ้นมานะครับ ปกติก็จะส่งอยู่ประมาณ 19-20 ช่อง เพราะว่าก็จะมีเป็น ช่องการเรียนการสอนนะครับของทางกสทช.ได้เพิ่มเข้ามานะครับณปัจจุบันก็จะเป็นที่ 38 ช่องเห็นไหมครับ เราสามารถดูช่องได้นะครับว่าเราจูนไปได้ครบกี่ช่อง แต่ถ้าช่องไม่ครบอะไร ก็ต้องให้ดูที่เป็นเสาอากาศหรือว่า ตรงที่เราอยู่เป็นพื้นที่ยังไงอับอะไรไหมนะครับ หลังจากนั้นก็จะโผล่ขึ้นมาเป็นของหน้าจอทีวีก็เป็นช่องทีวีต่างๆนะครับ ทีนี้เราก็จะ มาติดตั้งที่เป็นของตัว แอปสักอย่างหนึ่ง เพราะว่าในตอนรีเซ็ตเนี่ยนะครับเรา ตัวแอปข้างนอกมันได้หายไปหมดนะครับ อันนี้เป็นรุ่นของตัวซีรีส์ 6000 นะครับ ให้เข้าหน้า smart แล้วก็เลือกไปตำแหน่งที่ตัวมาแรงนะครับ กดเข้าไปที่ตัว Smart YouTube TV นะครับ แต่ถ้าเป็นซีรีส์อื่นเป็นซีรีส์ 6000 ซีรีส์ 5800 5300 ตัวนี้จะไม่มีตัว Smart YouTube TV นะครับ จะใช้ได้เฉพาะของตัว ซีรีส์ 6000 นะครับ ที่มีของตัวแอป Smart YouTube TV ในตัวเครื่องนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการกด Open นะครับ กดเปิดไปครับ หลังเปิดเข้ามาก็ให้กดบล็อกแรกนะครับ จะเขียนว่าเป็นของตัว ProMain ครับ มีข้อความถามขึ้นมาเราก็ไม่ต้องตอบ yes นะครับ ก็กด no ไป 1 ครั้งนะครับ รอสักครู่ก็จะมีข้อความของตัว Please back to open app setting ครับ อันนี้ให้อัปเดตหรือไม่เราก็กดเป็นตัว cancel ไปนะครับ รอสักครู่หนึ่งครับ ขึ้นมาเราก็กดข้ามไปนะครับ ข้ามหรือ skip นะครับ ถามว่าลงชื่อเขาใช้ไหมเราก็กดข้ามไป หลังจากนั้นหน้าตาก็จะขึ้นมาเป็นของตัว สำหรับของตัว แอป YouTube นะครับ หรือว่าเป็น Smart YouTube TV นะครับ หลายท่านนะครับสอบถามว่าตัว Smart YouTube TV ไม่มีแป้นพิมพ์นะครับ มีเป็นของตัวภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็จะเป็นของตัวไฮไลท์นะครับ ถ้าต้องการใช้งานแป้นพิมพ์ให้เลื่อนรีโมทขึ้นไปหาคำว่าตัวค้นหานะครับ ภาษาไทยตัวใหญ่ๆนะครับ ให้เคอร์เซอร์ขึ้นไปแล้วก็กดโอเคนะครับ ก็จะมีแป้นพิมพ์ตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับ กับการใช้งานของตัว Smart YouTube TV นะครับ แอป YouTube ที่เป็นของตัวพื้นฐานสำหรับของตัว ซีรีส์ 6000 กับของตัว Android Philips นะครับ แต่ถ้าต้องการติดตั้งแอปอื่นๆนะครับ แอปต่างๆที่อยู่นอกเหนือ จากของตัวเครื่องนะครับ ลูกค้าก็สามารถดู ในคลิปนะครับ YouTube ที่ผมทำเอาไว้นะครับ เป็นช่องสอนใช้ง่ายจริงนะครับ ก็จะมีวิธีการติดตั้งแอปต่างๆนะครับ ติดตั้งผ่านของตัวเบราว์เซอร์หรือว่าจะติดตั้งของตัว Google Chrome ต่างๆนะครับ ก็จะมีวิธีการอยู่นะครับ ยังไงขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่